มันก็สื่อเห็นแล้วครับว่าคุณธรรมนัสนั้นก็ไม่ได้มีเอ่อเขาเรียกอะไรครับไม่ได้มีความ ความผูกพันกับทางพรรคพลังประชารัฐและก็คุณประวิตรอีกต่อไปแล้วซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราทราบกันแล้วเพราะก็แถลงออกมาแล้วถูกไหมฮะเพราะเห็นแล้วไงครับว่าขนาดสสในพรรคตัวเองเนี่ยเขายังไม่เอากันเลยถูกไหมแล้วคุณจะมาเล่นแร่แปรธาตุเพื่อทำลายพรรคที่ประชาชนเขาเลือกมาแล้วหวังว่าประชาชนจะมาเลือกคุณมันก็เป็นไปไม่ได้มันก็มีทางออกอยู่ไม่กี่ทางล้มกระดานรัฐประหารยึดอำนาจซึ่งประชาชนเขาก็เริ่มเบื่อหน่ายกับการแก้ปัญหาแบบนั้นซึ่งมันไม่ได้แก้ปัญหาอะไรเลยแล้วก็วนอยู่กับที่เดิมวันนี้ครับมันก็มีทางออกไม่กี่ทางหรอกพยายามผลักดันนโยบายที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนแก้ปัญหาปากท้องแก้ปัญหาน้ำท่วมแก้ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม ทำในสิ่งที่ประชาชนเขาเห็นผลงานอย่างแท้จริงจับต้องได้เป็นรัฐบาลที่กินได้มีผลงานแล้วอาศัยจังหวะของความนิยมตรงนี้รวบรวมเสียงถ้าเห็นจังหวะเลือกตั้งได้ก็เลือกไปแต่ตอนนี้พรรคประชาชนเขาก็พยายามจะ เตรียมพร้อมแต่ประชาชนก็น่าเป็นห่วงนะครับท่านหัวหน้าพรรคสสเท้งเนี่ยก็มีข่าวว่าเดี๋ยวจะโดนร้องอีกร้องอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยเนี่ยตอนนี้กลายเป็นว่าตอนนี้การเมืองมันไม่นิ่งเลยนะครับแต่ถามว่าในสภาวะที่ไม่นิ่งอย่างเงี้ยคนที่เขาเป็นรัฐบาลเขาต้องทำอะไรก็ต้องพยายามจะจัดตั้งรัฐบาลให้มีเสถียรภาพมากที่สุดนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงต้องพยายามรวมพรรคเล็กๆเข้ามาเพราะถ้าเกิดมีพรรคเล็กแค่พรรคเดียวเกิดพรรคเล็กกับพรรครองเข้าไปจับมือกันก็เปลี่ยนทิศลมได้มันก็เกิดปัญหาก็เลยต้องมีหลายๆพรรคเข้ามาเพื่อจะมาคานอำนาจซึ่งกันและกันภายในพรรคร่วมรัฐบาลมันก็สื่อเห็นแล้วครับว่าคุณธรรมนัสนั้นก็ไม่ได้มีเอ่อเขาเรียกอะไรครับไม่ได้มีความ ความผูกพันกับทางพรรคพลังประชารัฐและก็คุณประวิตรอีกต่อไปแล้วซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราทราบกันแล้วเพราะก็แถลงออกมาแล้วแต่ผมคิดว่าถ้าฟังจากบทสัมภาษณ์ล่าสุดนะก็บอกว่าวันนี้ก็ผมเป็นพรรคร่วมรัฐบาลแล้วนะครับก็คือก็คือชัดเจนแล้วอ่ะและการแสดงแสดงตนออกอย่างนั้นเนี่ยแล้วเราทราบกันดีครับว่าที่ผ่านมาคุณธรรมนัสก็ทำงานร่วมกับรัฐบาลพรรคเพื่อไทยในสมัยคุณเศรษฐามาใกล้ชิดจนกระทั่งฝั่งคุณประวิตรเองก็แสดงอาการออกมาแบบนี้นึกออกไหมครับ นี่คือนี่คือคำถามที่ประชาชนต้องถามไงว่าทำไมเรายังจะต้องมามีพรรคเล็กพรรคน้อยที่ที่สร้างปัญหาปั่นป่วนแบบนี้คือถ้าพรรคที่เล็กเนี่ยนะแล้วเขาไม่ปั่นป่วนก็ทำงานแบบมืออาชีพได้ผมยกตัวอย่างเลยนะ พรรคเป็นธรรมอย่างเงี้ย มีสสอยู่คนเดียวนะครับคุณกนวีแต่เขาไม่เคยมาเล่นการเมืองปั่นป่วนอะไรเลยเขาเห็นไม่เคยคุณกนวีไม่เห็นเคยต้องไปร้องอะไรศาลรัฐธรรมนูญแต่เขาเป็นพรรคที่มีสสคนเดียวแต่เขาทำหน้าที่อย่างสมศักดิ์ศรีเลยเขาจะเป็นตัวแทนของประชาชนให้คนกลุ่มน้อยๆนะครับอันนั้นน่ะดีมากเลยนะครับและใครอยากจะไปเข้าร่วมพรรคกับเขาพรรคเขาอาจจะโตขึ้นโตขึ้นเพราะประชาชนเห็นว่าเขามีจุดยืนมีอุดมการณ์แต่พรรคอย่างพลังประชารัฐเนี่ยวันๆเนี่ยไม่เห็นจะพูดเลยเรื่องน้ำท่วมเรื่องเศรษฐกิจเรื่องปากท้องเห็นอย่างเดียวครับว่าฉันจะต้องได้เป็นโควต้าเป็นรัฐมนตรีไม่งั้นฉันก็จะไปร้องไม่งั้นฉันก็จะอ้างเนี่ยว่าผิดสัญญาผิดคำมั่นแล้วเดี๋ยวดูแล้วกันว่าผิดจริยธรรมหรือเปล่า คือพูดง่ายๆคือเป็นเรื่องการเมืองผลประโยชน์เพียวๆการที่คุณธรรมนัสย้ายไปอย่างเงี้ยก็ถ้าคุณธรรมนัสใจถึงนะคุณธรรมนัสก็ต้องชัดเจนนะครับว่าเมื่อถูกขับออกจากพรรคแล้วย้ายพรรคได้ก็จะย้ายพรรคก็ต้องพูดอย่างนั้นเลยนะครับซึ่งอันนี้คือประเด็นอีกปัญหาหนึ่งที่ซ้อนอยู่นะว่าระบบการเมืองไทยเนี่ยไปพยายามเขียนกติกาแบบบังคับให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่ได้เลยนะครับมันเลยทำให้เกิดความผิดวิปริตผิดธรรมชาติสสเนี่ยเขาไม่ได้เป็นสสที่มาจากพรรคนะครับเขาเป็นสสที่มาจากประชาชนถูกไหมถ้าประชาชนเลือกสสโดยเฉพาะสสเขตเนี่ยแสดงว่าประชาชนมีความไว้วางใจในตัวสสคนนี้แม้แต่สสปาร์ตี้ลิสต์ก็ตามเขาก็ต้องดูรายชื่อปาร์ตี้ลิสต์ถูกไหมเขาอาจจะเลือกที่ชื่อพรรคแต่คุณก็ต้องเคารพในความเป็นเอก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 เทศของสสแต่ละคน คราวนี้กติกาในรัฐธรรมนูญไปเขียนว่าถ้าคุณไม่ถูกขับออกจากพรรคคุณก็มีปัญหาคุณต้องถูกบังคับให้ตัวเองถูกขับออกถึงจะไปเพราะฉะนั้นถ้าคุณธรรมนัส กับกับพรรคพวกประกาศชัดเจนว่านี้เราจะมาร่วมทำงานรัฐบาลถ้าจะถูกขับออกก็ยินดีเพราะเราก็จะไปร่วมรัฐบาลใหม่ทำหน้าที่ประชาชนก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าพรรคพลังประชารัฐจะบอกว่ายังไงจะบอกว่ามีเหตุผลอะไรที่ต้องเก็บคนเหล่านี้ไว้ก็มีเหตุผลเดียวครับคือกลัวความเสียเปรียบทางการเมืองหรือ อยากจะ ได้ความสะใจว่าจะไม่จะไม่ไล่เธอออกหรอกการเมืองก็จะคาราคาซังอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นพรรคผสมกันไปมันก็จะมีคนอาศัยไอ้ข้อเท็จจริงตรงนี้ไปอ้างต่อศาลอีกว่าเฮ้ยอย่างนี้มันผิดอย่างนั้นผิดอย่างนี้หรือเปล่ามันก็จะยิ่งโกลาหลวุ่นวายไป สุดท้ายประชาชนได้อะไรล่ะครับวันนี้เรามาเหมือนกับนักการเมืองมามาแย่งกันมามาดูกันว่าใครจะไปนั่งตรงไหนในสภา แต่ถามว่ามีใครพูดไหมพรรคในในในพรรคพลังประชารัฐเนี่ยมีใครพูดไหมว่าประชาชนเดือดร้อนเรื่องต่างๆเนี่ยใครจะไปแก้ปัญหา เพราะอะไรเพราะเรามาสารวนกับไอ้เรื่องนี้เรื่องการตั้งคอรมอเรื่องศาลรัฐธรรมนูญเรื่องยุบพรรค เห็นไหมครับว่าไอ้การสร้างระบบที่มาทำให้มีความหยุมหยิมยุบยับโยเยอย่างเงี้ย ประโยชน์ไม่ได้ตกต่อประชาชนเลยประโยชน์ไปตกอยู่กลุ่มอำนาจที่แย่งอำนาจกันผมคิดว่าคงยังไม่หมดเร็วๆนี้นะครับเพราะว่าเขาเองก็ยังมีพรรคพวกอยู่ แต่เราอย่าลืมนะว่าในยุคสมัยหนึ่งซึ่งเราเคยเห็นคนที่มีฤทธิ์เดชทางการเมืองล้มรัฐบาลฝั่งของคุณทักษิณมาแล้วอย่างเช่นพรรคประชาธิปัตย์ พรรคประชาธิปัตย์สู้ในทางการเมืองไม่ได้ก็ไปสู้ในเวทีม็อบกปปสแต่เราเห็นไหมครับว่าผ่านมาสิบกว่าปีมันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมาเลยสุดท้ายม็อบกปปสที่เป่านกหวีดวันนั้นมาขอเข้าร่วมรัฐบาลกับคุณอุ๊งอิ๊งซึ่งเป็นหลานของ คุณแพทของคุณยิ่งลักษณ์เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องประชาชนก็เห็นแล้วว่าไอ้วิธีการนอกระบบอะวิธีการที่คุณไม่ไม่สามารถเอาชนะผ่านการเลือกตั้งได้แล้วจะมาเล่นนอกระบบสุดท้ายคุณก็กลับเข้ามาสู่ระบบมาขอตำแหน่งเขาอยู่ดีและผมจะไม่แปลกใจเลยนะ ถ้าในอนาคตกลุ่มที่อยู่กับคุณประวิตรตอนนี้ จะสามารถหาแนวทางมา ขอร่วมรัฐบาลได้จะไม่แปลกใจเลยนะครับเพราะเขาไม่ได้คิดมีประชาชนในหัวใจเขาคิดอย่างเดียวว่าทำยังไงให้ชิงความได้เปรียบทางการเมืองพอรู้ตัวว่าตัวเองแพ้แน่ๆแล้วก็ขอสละเรือทิ้งแล้วมาอยู่กับฟากที่ชนะดีกว่า สุดท้ายเนี่ยนะครับมันต้องเกลี่ยการเมืองใหม่นะครับมันต้องมีพรรคใหญ่สองพรรคผมพูดมาตลอดนะครับเพราะอะไรเพราะการที่มีพรรคสองพรรคใหญ่เนี่ยมันจะทำให้พรรคมีเสถียรภาพพอที่จะมีปีกในพรรคได้ ตอนนี้พรรคไม่มีเสถียรภาพเขาไม่ต้องมาคิดเรื่องปีกแล้วครับอำนาจในพรรคต้องถูกรวมศูนย์เพราะว่าพรรคจะถูกยุบหรือเปล่าจะไปรอดหรือเปล่าไม่รู้เลยแต่พรรคการเมืองที่เจริญแล้วในต่างประเทศเนี่ยมันต้องมีปีกหมายความว่ามันจะต้องมีตัวเลือกภายในพรรคขึ้นมาชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรคชิงตำแหน่งคนที่เหมาะสมจะเป็นนายกของพรรคในต่างประเทศเนี่ยอ่ะอย่างสหรัฐอเมริกาเราเคยเห็นมาใช่ไหมครับกว่าจะมาเป็นตัวแทนพรรคชิงตำแหน่งประธานาธิบดีได้เนี่ยโอ้โหต้องสู้ขับเคี่ยวกันสิบกว่าคนจนเหลือแค่คนเดียวอังกฤษก็เหมือนกันครับอังกฤษก็ต้องมีการแสดงวิสัยทัศน์ของว่าที่หัวหน้าพรรคพรรคเดียวกันนะขั้วเดียวกันพรรคเดียวกันเพื่อนกันเนี่ยนะแต่แข่งกันก่อนจนกระทั่งเหลือคนเดียวนี่คือพลวัตที่ดีเพราะว่ามันทำให้พรรคเนี่ยต้องพัฒนาตัวเองไม่ได้สู้กับเฉพาะคู่แข่งทางการเมืองแต่ต้องพัฒนาภายในพรรคไปด้วยแต่ตอนนี้บริบทแบบนั้นเกิดขึ้นไม่ได้พลวัตแบบนั้นเกิดขึ้นไม่ได้เพราะพรรคการเมืองถูกกติกาบีบให้เอาตัวรอดอย่างเดียวไม่ต้องคิดถึงเรื่องประชาชนคิดถึงตัวเองก่อนจะถูกยุบไหมนายกจะอยู่ต่อได้ไหมจะตั้งครม.แล้วจะเกิดปัญหาไหมนี่คือปัญหาของสิ่งที่เขาเรียกกันว่ารัฐธรรมนูญซึ่งไม่ได้ออกแบบมาเพื่อเอื้อประโยชน์ต่อประชาชนเลยเป็นการเขียนกติกาโดยหวงอำนาจของคนที่เขายึดอำนาจมาและอยากจะให้พรรคพวกตัวเองเนี่ยอยู่ในอำนาจต่อไปได้ จะแก้กติกานี้ยังไงประชาชนเขาอยากจะแก้เพื่อไทยในใจก็อยากจะแก้แต่เขารู้ว่าถ้าแก้ไปตอนนี้เนี่ยรัฐบาลแตกหักกันก็ต้องพยายามรวบรวมเสียงให้ได้ก่อนทำนโยบายให้ประชาชนเห็นผลงานก่อนประชาชนไว้วางใจหาจังหวะทางการเมืองแก้ปัญหาทางการเมืองโดยอาศัยจังหวะทางการเมืองนี่คือสิ่งที่เพื่อไทยเขาทำเป็นพรรคประชาชนเป็นพรรคที่มาใหม่ เขาก็เรียนรู้มาแล้วนะครับว่าสิ่งที่เขาสิ่งที่สิ่งไอเดียที่เขาอยากจะทำเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่ดีเรื่องสำคัญแต่เขาทำไม่ได้เลยเพราะเขาพรรคเขาถูกยุบถามว่าพรรคประชาชนวันนี้ยังจะทำให้ตัวเองถูกยุบอีกหรือเปล่าไม่ใช่ความผิดเขานะครับแต่ในสภาพความเป็นจริงทางการเมืองคุณต้องรู้จักเล่นจังหวะทางการเมืองเป็นเป็นเรื่องที่ตอบได้ยากมากเพราะว่าในระบบประชาธิปไตยไทยที่เราเรียกกันเนี่ยมีแค่ครั้งแรกและครั้งเดียวที่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งอยู่ครบสี่ปีคือสมัยคุณทักษิณชินวัตรรอบแรกนอกนั้นมีอันเป็นไปหมดเลยยกเว้นกรณีที่เป็นนายกซึ่งไม่ได้มาจากการเลือกตั้งแบบปกติเช่นยึดอำนาจมาสมัยคุณเปรมหรือสมัยคุณประยุทธ์อย่างเงี้ยอยู่ได้ยาวนานนะครับแถมยังมีการเขียนกติกาเอาสวมาช่วยเลือกอีกต่างหากเพราะฉะนั้นถามว่าน่าเป็นห่วงไหมน่าเป็นห่วงเพราะกติกามันไม่เป็นธรรมไม่ใช่ว่าคุณอุ๊งอิ๊งจะอยู่ไม่ได้นะครับคุณอุ๊งอิ๊งมีความสามารถอยู่ได้แต่ถึงแม้คุณจะเก่งแค่ไหนแต่ถ้าเกิดมันมีการพยายามไปพลิกแพลงข้อข้อกฎหมายมาใช้ที่ที่ตอนนี้มีนักร้องซึ่งผมเรียกว่านักร้องหลงป่านักร้องผิดคีย์เนี่ยไปร้องศาลรัฐธรรมนูญเตรียมจะจ่อร้องกกตปปชศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับมันก็จะมีเงื่อนเงื่อนปมที่อาจจะเป็นความเสี่ยงต่อรัฐบาลได้คำถามที่ใหญ่กว่านั้นก็คือประชาชนรู้สึกอย่างไรกับปรากฏการณ์ที่มีคนไปร้องเอานายกออกเอานายกออกมันมีสองอย่างนะครับที่เราต้องชั่งน้ำหนักกันก็คือหนึ่งการเคารพมติของประชาชนกับสองคือการตรวจสอบผู้ที่ประชาชนเลือกมามันต้องอยู่คู่กันคุณจะเลือกเขาไปแล้วคุณปล่อยเขาทำงานโดยไม่ตรวจสอบไม่ได้แต่คุณจะตรวจสอบเขาจนเขาไม่ได้ทำงานเลยประชาชนเลือกไปก็เท่านั้นก็ไม่ได้อยู่ดีคำถามคือตอนนี้ผมคิดว่าเราไปเน้นอำนาจในการตรวจสอบโดยองค์กรที่ไม่ไม่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเช่นศาลเยอะเกินไปหรือเปล่าจนกระทำให้มติที่ประชาชนเลือกมาเนี่ยมันไม่ได้รับการสะท้อนออกมาจากการทำงานที่ต่อเนื่องอย่างแท้จริงครับอันนี้คือปรากฏการณ์ที่เราปฏิเสธไม่ได้หลังจากมีการรัฐประหารมีการเขียนสิ่งที่เขาเรียกกันว่ารัฐธรรมนูญซึ่งออกแบบให้รัฐบาลมีความอ่อนแอ เพราะฉะนั้นรัฐบาลเพื่อไทยเขาไม่ได้อยากจะมาร่วมรัฐบาลแบบนี้นะครับไม่มีรัฐบาลไหนหรอกที่อยากจะมาแบ่งกระทรวงแบ่งโควต้าวุ่นวายกันแบบนี้เขาอยากจะเป็นรัฐบาลแลนด์สไลด์แต่ปรากฏว่าเงื่อนไขทางการเมืองมันไม่ตอบโจทย์เพราะว่ามันมีการเกิดขึ้นมาของพรรคอนาคตใหม่ก้าวไกลพลังประชาและก็พรรคประชาชนในปัจจุบันเพราะฉะนั้นถามว่าทุกๆรัฐบาลก็ย่อมอยากจะเข้ามาบริหารราชการแผ่นดินจึงมีความจำเป็นจะต้องจัดสรรเก้าอี้คณะมนตรีคำถามที่สำคัญกว่านั้นก็คือเราอยากจะออกจากปรากฏการณ์แบบนี้คืออยากจะให้มีคณะมนตรีที่นายกเขาสามารถตั้งคนที่เขาอยากให้เข้ามาทำงานจริงๆได้ไหมอันนั้นต้องใช้เวลาครับเพราะว่าเราต้องพยายามคลายปมหลุดออกจากผลผลิตของรัฐประหารยึดอำนาจซึ่งมันเกิดขึ้นมาในสมัยคุณประยุทธ์แล้ววันนี้พรรคที่คุณประยุทธ์ไปร่วมเป็นหัวหน้าพรรคมาก่อนรวมไทยสร้างชาติก็จะเข้ามาร่วมเป็นรัฐบาลเราจึงปฏิเสธไม่ได้ว่ามันยังมีควันหลงของยุครัฐประหารหลงเหลืออยู่แต่ผมเชื่อว่ารัฐบาลเพื่อไทยพยายามจะพาประเทศเดินไปข้างหน้าเพื่อพ้นจาก บรรยากาศตรงนี้ซึ่งต้องใช้เวลาครับ ก็เป็นการใช้คำพูดที่ทำให้เกิดหัวข้อข่าวนะคือครอบงำเนี่ยมันไม่ควรอยู่แล้วแต่ครอบครองเนี่ยมันก็เหมือนกับพ่อลูกของพ่ออ่ะคือคือคุณจะบอกว่าคุณอุ๊งอิ๊งไม่สามารถเป็นลูกคุณทักษิณได้เหรอจะตัดลูกตัดพ่อกันได้เหรอครอบครองในที่นี้ก็คือครอบครองความความเป็นพ่อลูกกันเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์เนี่ยคือผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะ แต่มันก็เป็นคำพูดที่ทำให้คนไปตีความต่อแต่ผมถามจริงๆนะผมถามจริงๆนะอันนี้คิดในมุมกลับนะอันนี้อาจจะไม่มีใครพูด ถามว่าถ้าวันนี้เรามีนายกคนอื่นที่ไม่ใช่คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย